พระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้ว ว่าชาวบ้านเนี่ย บำรุงพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ ก็เรียกว่าปัจจัยทานหรืออามิสทาน ญาติโยมเนี่ยทำทานเรียกว่าอามิสทานหรือปัจจัยทานก็ได้คือถวายปัจจัยให้พระได้มีจีวรห่มได้มีภัตตาหารฉันเป็นต้นแม้กระทั่งมีกุฏิเสนาสนะที่อยู่อาศัย นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ชาวบ้านเหล่านั้นเขามีอุปการะมากกับเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็ทำไง ก็ตอบแทนพระภิกษุก็ให้ธรรม เนี่ยชาวบ้านให้ทาน ชาวบ้านถวายทานภิกษุสงฆ์ให้ธรรมอันนี้เป็นคู่กัน เป็นหลักธรรมดาเลยต้องมี นี่ เมื่อชาวบ้านเขาบำรุงเขาถือว่าวัดนี้เป็นของเขา วัดนี้เป็นของหมู่บ้านนี้ หรือหมู่บ้านกลุ่มนี้ พระก็เออเราก็ต้องดูแล วัดผลการทำงานของตนเองการทำงานของพระก็คือการให้ธรรม ก็วัดผลดูว่าเออเป็นไงชาวบ้านเขาอยู่กันดีไหม ตั้งใจทำมาหากินขยันหมั่นเพียรไหม เนี่ย แล้วมีการที่ว่า ประพฤติผิดศีลไหมเนี่ยมีการมีโจรผู้ร้ายมีการทะเลาะวิวาทกันมีการดื่มเหล้าเมายาเล่นการพนันเสพยาเสพติดไหมเออถ้าไม่ ไม่ปฏิบัติตามนี้แสดงว่าการให้ธรรมของเรานี้ มันยังบกพร่อง นะก็พระก็ต้องพัฒนาการให้ธรรมของตัวเองเพราะเป็นหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้แล้ว